สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูทรายในรายวิชาการงาน วันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องหนูดูแลของใช้ พร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วิชาการงานอาชีพ โดยคุณครูทรายค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องหนูดูแลของใช้ การเลือกสวมใส่เสื้อผ้า หลักการเลือกเสื้อผ้า หนึ่ง เลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสีผิวและรูปร่างของตนเอง สอง เลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ สาม สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นไม่ยับยุยี่และไม่ชำรุด สี่ ตรวจสอบความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายก่อนออกจากบ้าน เราจะมาดูหัวข้อแรกนะคะ เลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสีผิวและรูปร่างของตนเอง การเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับลักษณะของตนเองเป็นสิ่งสำคัญ เพราะทำให้ผู้สวมใส่มีบุคลิกภาพที่ดีและมีความมั่นใจในตนเอง เรามาดูที่สีผิวนะคะ คนที่มีผิวขาวสามารถเลือกสวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกสี ไม่ว่าจะเป็นสีเข้ม สีน้ำเงิน สีแดง หรือว่าสีอ่อน เช่นฟ้าอ่อน เหลืองอ่อน เป็นต้น คนที่มีผิวคล้ำ ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆ เช่น สีชมพูอ่อน สีเขียวอ่อน เหลืองอ่อน หรือฟ้าอ่อน ทำให้ผิวดูขาวขึ้น มาดูรูปร่างนะคะ คนเรามีรูปร่างแตกต่างกัน เช่น อ้วน ผอม สูง เตี้ย เราควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำให้บุคลิกภาพของเราดูดีขึ้น ปกปิดจุดด้อยและส่งเสริมจุดเด่น คนที่มีรูปร่างเตี้ย ควรเลือกเสื้อผ้าที่มีความสั้นไม่ยาวเกินไป เลือกเสื้อผ้าที่มีลายแนวตั้งเพื่อให้มองดูแล้วรู้สึกว่าผู้สวมใส่ดูสูงขึ้น คนที่มีรูปร่างสูง ควรเลือกเสื้อผ้าที่ไม่ยาวเกินไป เลือกเสื้อผ้าที่มีลายขวาง เพื่อให้มองแล้วรู้สึกว่าผู้สวมใส่ดูตัวกว้างขึ้นและสมส่วน คนที่มีรูปร่างอ้วน ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีเข้มๆ เช่น สีน้ำเงิน สีน้ำตาล ฟ้าเข้ม เพราะจะทำให้ดูตัวเล็กลง ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าลายดอกเล็กๆ หรือมีลายเส้นแนวตรง เพื่อทำให้ดูผอมและสูงขึ้น คนที่มีรูปร่างผอม ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีอ่อนๆ เช่นฟ้าอ่อน เหลืองอ่อน เป็นต้น เพราะจะทำให้ดูตัวใหญ่ ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าดอกใหญ่หรือลายเส้นตามขวางเพื่อให้ดูอ้วนขึ้น เป็นอย่างไรบ้างคะ พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจให้นักเรียนย้อนไปดูคลิปหรืออ่านในหนังสือนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า สิบหก ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อดูคลิปแล้ว ถ้าไม่เข้าใจให้นักเรียนดูหลายๆรอบ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ เปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ